สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกับบ้านมุงพระเครื่องนะ เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 44 นะครับ มี 20 รายการนะ นี่เลยนะ ติดต่อสอบถามแอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ 200 บาทนะครับ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะ รายการที่ 1 นี่เลี่ยมวินเทจนะครับ พระชินราชเนื้อดิน หลังมีใบโพนะ เป็นยันใบโพ ไม่ทราบที่นะครับ แต่เลี่ยมนี่อายุผมเลยล่ะ รายการที่ 2 เป็นสมเด็จนะครับ นี่ด้านหลังนะเป็นสิงห์แปลกมากเลย ไม่รู้ที่นะครับนี่ เป็นสมเด็จนะ หลังเป็นสิงห์อยู่ในเลี่ยมสเตนเลสนะ หมายเลขที่ 3 เป็นพระ ผมตีเป็นงบน้ำอ้อยหรือว่าเป็นนารายณ์นะครับ เป็นเนื้อดินเป็นจันลอยนะ หรือว่าเป็นงบน้ำอ้อย หมายเลขที่ 4 เลี่ยมพลาสติกมาสวยๆเลยนะ ยักษ์พ่อรวยนะครับ รวยไหนผมไม่รู้ รวยสมใจนึก สวยๆเลยนะ นี่ พ่อรวยนะ สวยมากเลยนี่ลงยานะครับ เป็นลงยานะ หมายเลขที่ 4 นะครับ จะเป็นรวยไหนนี่ผมไม่รู้จริงๆ นี่นะครับสวยๆเลยอ่านไม่ออก หมายเลขที่ 5 เป็นเหลี่ยมเลี่ยมพลาสติกนะครับ เป็นพระธรรมกายนะครับ พระธรรมกาย หมายเลขที่ 6 เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะ นี่มีเส้นเกศานะครับ ด้านหน้า ด้านหลังเป็นรูปเหมือนท่านหรืออะไรนะครับ ไม่ชัดเจนนะ เนื้อผงพายกุมาร หมายเลขที่ 7 ผมดูว่าเป็นพระคล้ายๆพระทางเหนือนะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่าสภาพผ่านการใช้นะ หมายเลขที่ 8 เป็นพระธรรมปางเนื้อชินนะครับ พระธรรมปางเนื้อชิน หมายเลขที่ 9 เป็นพระลีลาเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อชินตะกั่ว หมายเลขที่ 10 เป็นท้าวเวสสุวรรณนะ สวยๆเลย ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ เป็นหล่อตัดช่อนะมีตะไบหล่อทองเหลือง หมายเลขที่11เป็นสีผึ้งนะครับ แต่มีหูพร้อมเลย มีพลาสติกแตกเดิมจากวัดนะมีตะกรุด2ดอกมีปลาตะเพียน แล้วมี สาริกาอยู่ตัวนะฮะ หรือว่าเป็นหวายเป็นไม้ไม่รู้ครับมองไม่ชัดนะ หมายเลขที่12เขาบอกว่าเป็นเสือไม้แกะหลวงพ่ออนันต์นะครับ แถวบางบ่อสมุทรปราการ หมายเลขที่13หมายเลขที่13คือเป็นเต่าเลี่ยมพลาสติกนะ แต่ไม่รู้หลวงพ่อนะครับไม่รู้หลวงพ่อ เขียนว่ารุ่นอายุยืน ข้างหน้าเขียนวัฒนามงคลเป็นที่ไหนผมไม่ทราบนะครับ หมายเลขที่14เป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะ เนื้อสวยๆเลย หมายเลขที่15เป็นพระกุนะครับเป็นพิมพ์โมคคลานะถ้ามองเป็นพิมพ์โมคคลา มีลาลักษณ์นะครับตามธรรมชาติเลย หมายเลขที่16เป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วสี่เหลี่ยมนะ ด้านหลังเรียบนะครับ หมายเลขที่17เป็นพระนางกำแพงนะครับนางกำแพง เนื้อดินนะ หมายเลขที่18เป็นพระสมเด็จนะครับ ลงชาตินะครับหลัง ไม่ได้ลงด้านหน้านะครับลงชาติ หมายเลขที่19เป็นตะกรุดพวงนะครับมีเชือก รวม5ดอก มีต่อโค้ดเลข3นะครับ หมายเลขที่20เป็นตะกรุดโทนนะ ความยาวจะอยู่ที่เป็นทองแดงนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ5นิ้วนะครับโดยประมาณ ม้วนหลายรอบมากเลยนะครับนี่ เป็นทองแดงนะ ไม่หักไม่อะไรเลยนะครับสภาพสมบูรณ์ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ นี่นะครับ เสียงเห่านั่นไม่ใช่แมวไม่ใช่หมานั่นนะครับเป็น อะไรนะชูก้าไรเดอร์กระรอกบินนะครับ เขาเห่าเขาเห่า ขอบพระคุณมากครับ